คือพี่ปิ่นรู้สึกว่าตัวพี่เองอะค่ะ ไม่เป็นคนที่อยากต่อสู้กับใครนะคะ แต่ว่าเขาไม่จบเลยประเด็นนะคะ มันเริ่มแบบเหมือนเพื่อโปรเทคตัวเอง แต่ยิ่งทำให้พี่อะเสียชื่อเข้าไปอีกค่ะ ประเด็นแรกที่เขาบอกว่าเออแบบสัญญาไม่ตรงกันกับของเรานะคะ ซึ่งสัญญาทุกทุกอย่างค่ะ มาตรฐานของเราอะค่ะ เราเปิดมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ สัญญาของเรามีคู่ฉบับค่ะ คุณต้อมอะค่ะ เซ็นทุกหน้า พี่ปิ่นเซ็นทุกหน้านะคะ ก็ต้องมีก่อนเซ็นก็ต้องอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ฉบับต้องตรงกันค่ะ ถ้าบอกว่าไม่ตรงกันช่วยเอามาให้พี่หน่อย ว่าอันไหนไม่ตรงคะ สัญญาไม่มีคำว่าไม่ตรงนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาอะค่ะ เป็นสัญญาของพรีเซนเตอร์ไม่ใช่สัญญารีวิว แต่จะบอกค่ะว่าในเรื่องของเอกสารนะคะ เป็น paper ค่ะ มันเห็นชัดค่ะ ยืนยันได้ด้วยเอกสารนะคะ เขียนว่าเป็นสัญญารีวิวชัดเจนนะคะ แต่เมื่อเวลาที่คุณสวยลงตัวแล้วค่ะ ก็สัญญาต่อก็คือว่าจะเป็นตัวแทนให้เราโปรโมท ซึ่งเป็นทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ ว่าจะจะแบบเป็นสัญญารวมแล้วกี่กี่กี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่สัญญาหลักพรีเซนเตอร์เป็นสัญญารีวิว แล้วในหัวข้อสัญญาค่ะ ถ้ากลับไปอ่านจะเห็นเลยค่ะ หัวข้อที่สัญญาตาม step ของโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็จะมีก่อนทำหลังทำ ซึ่งหลังทำทันทีอะไรเงี้ย มันก็คือเงื่อนไขอยู่แล้ว มันหัวข้อนั้นมันก็ cover อยู่นะคะ เขาอ้างว่าแบบเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่ได้เป็นรีวิว แต่หัวข้อสัญญาที่เซ็นคือสัญญารีวิวชัดเจน แล้วก็บอกว่าคุยกับเราแล้วว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องจ่ายตังค์เขานะคะ ซึ่งเอ่อของโรงพยาบาลเลอลักษณ์เราทำมานานค่ะ ในเรื่องของดารามาทำศัลยกรรมแล้วรีวิวอะค่ะ ปกติเราจะทำให้อย่างดีที่สุด เต็มที่ที่สุด แต่จะไม่เคยมีค่าตอบแทนใดๆอยู่แล้ว หลักการของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาบอกว่าเขาเคยคุยกับเราแล้ว เรื่องของขอเอ่อเรื่องของว่าเราจะต้องให้ค่าตอบแทนเขา อันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่เคยมีการคุยเลย มีแต่เขาอะอยากจะทำกับเรา เพราะว่าเขารู้ว่าผลงานของคุณหมอโรงพยาบาลเลอลักษณ์ผลงานดีค่ะ เขาอยากทำกับเราจริงๆ ไม่เคยมีเรื่องเงื่อนไขของการจะขอเงิน เออไม่ใช่ขอเงินค่ะ เรื่องของที่ว่าเขาจะคุยกับเราแล้วว่าเราต้องจ่ายตังค์ให้เขาแล้วเราไปขอร้องเขาว่าอย่าอย่าให้เสียตังค์เลยไม่เคยมีประเด็นนี้เลยค่ะ ซึ่งสาเหตุที่พี่ออกมาชี้แจงครั้งนี้พี่คือพี่รู้สึกว่ามันไม่จบอะค่ะ แล้วเหตุผลมันเริ่มแบบห่างออกจากความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกอะค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเสียชื่อนะคะ ก็เลยก็เลยมาเอ่อ ก็เลยมาชี้แจงค่ะ คือพี่เคยโทรไปหาเขาค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาออกรายการคุยแซ่บโชว์แล้วไปร้องไห้ ซึ่งเขาก็ยังมารีวิวกับพี่แบบครบ สิบสี่ วันครบอะไรก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็บอกสวยมาก หนูชอบมาก ทุกอย่างดีมาก แล้วก็ไปร้องไห้ พี่ก็เลยโทรไปหา ติดต่อครั้งนั้นคือครั้งสุดท้าย แฟนเขาเป็นคนรับอะค่ะ นั่นแหละ แล้วเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอก เขาก็เลยบอก เขาพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พี่โทรไปหา บอกทำไมทำแบบนี้อะคะ เราก็ยังรักกัน เราก็ยังดีๆกันอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ พี่บอก ไม่ คือเมื่อวานไปออกข่าวแบบนี้พี่เสียชื่อนะคะ พี่ก็คุยกับเขาดีๆ นั่นคือครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาเสียหายจากการไม่ได้งานรีวิว พี่ก็บอกโรงพยาบาลจะเสียหายหนักกว่านั้น เขาก็ เขาก็เลยบอกว่า เออ เขาเสียหายไปสองงาน แต่ไม่ได้เป็นการยกเลิกสัญญานะคะ เป็นการขอเลื่อนเฉยๆครับ ก็คือเขาไม่ได้โดนยกเลิกอะค่ะ อันนั้นคือครั้งสุดท้ายที่พี่พยายามคุยแล้วอะ เราจะให้พี่ไปทำยังไงกับเขาอีกอะคะ พี่คิดว่าเขาต้องการคำขอโทษจริงหรือเปล่า หรือเขาพี่ไม่ไม่เข้าใจว่าคำขอโทษน่ะ คือตัวพี่อะค่ะ คำขอโทษที่เคยบอกเสมอเลยค่ะ ว่ามันไม่ได้ยากหรอกจะพูดคำว่าขอโทษ แต่ว่า แต่ว่าเหตุผลนะคะว่า คือยังไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มต้นขอโทษเขาตรงไหนยังไงอะค่ะ มันเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดหลักเกณฑ์หลักการใดๆเลยนะคะ คือพี่ปิ่นบอกน้องๆเลยให้ลบไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปที่อยู่ในห้องผ่าตัดที่เสร็จทันที พี่ปิ่นก็ยังบอกกับการตลาดค่ะว่า เออให้ลบคลิปนี้ออกนะนะคะ บอกว่าให้รีบลบเลย เพราะว่าอะไรที่พี่ไม่เห็นด้วย พี่ก็บอกว่ามันไม่ มันไม่สวยนะ ลบแล้วอันนั้นก็ยังไม่ได้แบบมีคนดูอะไรเยอะ ส่วนคลิปที่ปรากฏอยู่นะคะ บน TikTok ของพี่ปิ่นด้วยซ้ำไปนะคะ อันนั้นก็เป็นคลิปที่ขึ้นวอร์ดแล้ว ขึ้นห้องพักแล้ว ซึ่งหลังทำทันทีปกติการรีวิวจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นธรรมดา เขาจะยินยอมนะคะ ตามที่ผู้รับสัญญาเห็นสมควรผู้รับสัญญาก็คือโรงพยาบาลเลอลักษณ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยหัวข้อนี้มันจบแล้วค่ะ ตรงจุดที่ว่าอ่ะแบบตามตามแต่เวลาที่เราต้องการ คือตามขั้นตอนนะคะค่ะพี่มองว่าจะได้เห็นว่าเอ้ยความเปลี่ยนแปลงคืออะไร
ใช่ครับ
ซึ่งหลักการของรีวิวมันเป็นแบบนี้นะคะสำคัญที่สุดคือก่อนเซ็นนะคะ เขาต้องอ่านนั่นแล้วก็เขาก็เซ็นทุกหน้านะคะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเขาบอกว่าของเขาไม่เหมือน พี่ปิ่นขอสัญญาที่เขาไม่เหมือนมาแสดงกับพี่หน่อยค่ะ มันหลายครั้งแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันไม่จบสักทีนึง แล้วก็เริ่มเริ่มหาเหตุผลให้กับตัวของเขาเอง ซึ่งมันทำให้โรงพยาบาลเราเสียชื่อ เช่นบอกสัญญาไม่ตรงนะคะ สัญญาสัญญาไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็บอกบอกว่าเออแบบเรื่องของ ไม่ได้เป็นสัญญารีวิวนะ เป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายที่พี่ปิ่นไปขอร้องเขาว่าอย่าคิดเขาเลย ซึ่งมันไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย แล้วอยู่ดีๆเขามาพูดในประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยจำเป็นต้องแบบ ชี้แจงนะคะ เออคือพี่พี่ไม่รู้จะติดต่อไปเพื่ออะไรอะค่ะ แล้วก็พี่ไม่ใช่คนแข็งที่จะบอกว่าฉันยืนแข็งยืนอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่พี่คิดว่าแบบจนถึงตรงนี้แล้วค่ะ เขาก็ออกไปชี้แจงตาม สื่อต่างๆมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เราอยากชี้แจงบ้างในมุมของเรา
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะชี้แจงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่ปิ่นขอพูดตรงนี้ว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็ดูแลกันอย่างดีนะคะ ในวอร์ดนี่ดูแลจะนอนกี่คืนจะยังไงอยากจะทานอะไร คือเราพิเศษให้หมดนะคะ
อืม
ดูแลกันอย่าง happy ที่สุดยังจะไปเที่ยวกันด้วยกัน ไปทานข้าวก็ไปทานด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เข้าใจเลยค่ะว่า ประเด็นมันไปที่เขาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ที่เขาไปร้องไห้
อืม
คืออยู่ดีๆก็ไปออกทั้งๆที่มารีวิวกับเราก็ชอบผลงานแบบ
อืม
อืมนั่งกับเราคุยกับเราดีๆก็
ก็เชื่อว่าผลงานที่เราทำออกไปก็เป็นที่พอใจสำหรับเขาด้วยเช่นกัน
เขาชมตลอดค่ะ รวมทั้งแฟนเขาอะค่ะ ก็บอกว่าหาแผลไม่เจอเลย งานสวยมาก ความช้ำอยู่ไหน แล้วก็ตัดกรามไปรอบนึงแล้ว ตัดกรามไปแล้วสี่เดือนก็มาดึงหน้านะคะ เราก็รอเขาจนเขาบอกว่าพร้อมเมื่อตอนถ่าย เอ่อ ถ่ายหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งจบนะคะ อันมนต์รักลูกทุ่งนั้นนะคะ ก็หน้าเขาก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
นะคะ แล้วเขาบอกเขาสวยอยู่แล้ว เออ เขา เอ้ย เขาพูดว่าไงนะ เขาบอกว่า คนเขาเสีย เสียใจกับแฟนคลับเขา สามสิบ ปี
อืม
ใช่ไหมคะ ก็ไม่เห็นความสวยของเขาอีกแล้ว ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าเขาทำนองนั้น
อืม
พี่ก็เลยมองว่า เออ แบบ เขา เขาสวยแล้วนะ พี่คิดว่าเขาสวยอะค่ะ
ในมุมนี้ก็คือเขาบอกเขาบอกว่าเขาเสียชื่อเสียงที่เขาสะสมมาสามสิบปีในวงการบันเทิงหลังจากมาทำหน้ากับทางเรา ตรงส่วนนี้คือเหมือนเขาเขาอยากให้เราทางเราขอโทษเรื่องมุมนี้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเขาเขาเขาพอใจที่เราทำออกไปแล้ว
เขาเสียชื่อ พี่ปิ่นมองว่านะคะ ไม่ใช่ความสวย เขาเสียชื่อเพราะตัวของน้องเองหรือเปล่า ถ้าพูดตรงๆนะคะ ความสวยอะมันประจักษ์ค่ะ มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นจริงๆนะคะ
อืม
แต่ว่าพี่มองว่า อืม ความเสียชื่อของเขามันเกิดจากความ ความศรัทธาของคนต่างหาก
อืม
ใช่ไหมคะ คนเราอะค่ะจะสวยไม่สวยจะดีมีจนยังไงค่ะ หัวใจสำคัญนะคะ ค่ะ นิสัยอะค่ะ นะคะ แบบคนเราอะไม่ต้องดาราหรอกค่ะ คนนิสัยแบบนึง คนทำไมถึงคบอีกแบบนึงทำไมคนไม่คบคะ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
เขาเป็นที่ชื่นชมอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
มัน มันสำคัญที่ตรง ตรงที่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่บอกว่าทำผมมามาทำผมแล้วก็ผมไม่ขึ้นเป็นแผลอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ คือการผ่าตัดดึง ดึง ดึง ดึงหน้านะคะ ดึงคิ้ว แต่หน้าแผลเขาเนี่ย แผลเขาเนี่ยค่ะ เขาเคย เขาเคยดึงหน้ามาแล้ว แต่จริงก็ไม่ได้แจ้งเรา พี่เห็นตอนหลังที่ว่าแผลเขามีรอยเย็บมาแล้วอะค่ะ แต่เนื่องจากปกติเราจะไม่มีแผลหน้าหูเลย จะเป็นที่เดียวที่ทำซ่อนแผลไปในรูหู คือคุณหมอคือสุดยอดจริงๆ อ้าวแต่พอพี่เห็น อ้าวทำไมมีแผลขอบหู แต่ว่าแผลเนียนมากนะคะ อ้าวก็กลายเป็นว่ารู้แล้ว เขาเคยดึงหน้ามาแล้วนะคะ แต่ส่วนส่วนที่เป็นคิ้วอะค่ะ ตรงบริเวณคิ้วของเขาอะ ตรงเนี้ยค่ะที่จะต้องดึงขึ้นไปกับตรงหางๆนะคะ เอ่อตรงขมับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการการดึงอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอพยายามเลี่ยงวิธีการที่จะตัดรากผมอยู่แล้ว ซึ่งจะจะเลี่ยงวิธีการที่ทำให้ผมไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะ จะมีเอ่อการการผ่าตัดก็ระวังเรื่องนี้อยู่แล้วไม่รบกวนการการการเสียหายของเส้นผมเลยของการรากผมเลยนะคะ รวมทั้งเรื่องของ ใช้วิธีแม็กค่ะ แม็ก
อือฮึ
แม็กในการเย็บ คือเพื่อเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้โดนรากผม เป็นวิธีที่ทันสมัยที่สุดนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเอ่อพวกเส้นผมรากผมอะค่ะ ถ้าแพทย์ทางด้านเส้นผมรากผมอะค่ะ จะรู้ว่าต้องสามเดือนไปแล้วนะคะสำหรับแผลนะคะ ความกว้างขึ้นมานิดนึงมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ บางแห่งอะค่ะ แผลดึงคิ้วมาอยู่หน้าผากด้วยซ้ำของเราซ่อนไปหมดไม่ ถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นแผลเขาเลยนะคะ
อืม
เราใช้เทคนิคที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็แก้ไขได้นะคะ ถ้าจะเกิดขึ้นก็คือทำให้แผลมันชิดขึ้น รากผมมันชิดขึ้น แต่ไม่เห็นมีใครทำกันไปตั้งเยอะแยะแล้วค่ะ มันมันเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีการปลูกผมช่วยได้มันไม่ได้ซีเรียส แต่มันนิดเดียวค่ะ มันไม่ได้เยอะอะไรค่ะ พี่อยากให้อยากให้เขาอยากให้เขาเป็นที่รักของคนอื่นๆนะคะ ของของแบบประชาชนที่ศรัทธาและปลื้มเขานะคะนะคะ พี่ไม่ได้มีเจตนาไม่ชอบเขาหรืออะไร หรือจะไปโกรธแค้นใดๆนะคะ ก็อยากให้แบบเขาออกมาเป็นที่รักด้วยการแบบไม่ไม่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ ยิ่งทำอะไรไปอะค่ะ พี่มองว่าแรงศรัทธามันจะยิ่งน้อยลงนะคะ ด้วยด้วยความรักนะคะ แล้วก็อยากจะบอกน้องว่า พี่เองอะค่ะ พี่เป็นนักให้อภัยนะคะ ถามชีวิตพี่ได้เลยจากใครๆก็ได้ค่ะ พี่ให้อภัยคนมาเสมอนะคะ จะยังไงกับพี่พี่ก็ให้อภัยหมด ดังนั้นเนี่ยพี่ไม่เคยที่เอ่อจะไปคิดร้ายหรือว่าแบบทำให้เขาเสียชื่อใดๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งเขาเขาพูดขึ้นมาว่าเหมือนพี่จุดประกายคำพูดบางอย่างที่ทำให้คนแห่มาว่าเขา พี่บอกเลยค่ะ พี่ไม่เคยจุดประกายเลย มีเขาเป็นผู้เริ่มต้นมาตลอดเลยค่ะ ในการออกคลิปแต่ละครั้งสัมภาษณ์ค่ะ พี่พี่ไม่เคยไปเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาอะแบบให้เขาคิดได้ค่ะ พี่ว่าพี่คิดให้อภัยเขาดีกว่า เพราะว่าให้อภัยคนที่ยังคิดไม่ได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะคะ เขาควรจะคิดได้นะคะ ถ้าเขาคิดได้มันจะแบบ
แต่ว่ายืนยันจะไม่มีแต่ว่า
มันจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เลยนะคะคือพี่ขอเป็นเรื่องของการให้อภัยก่อนนะคะ ก็อยากให้น้องเขาจบนะคะ อยากให้น้องเขาไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ คือพี่เองก็เหนื่อยค่ะ บอกเลยว่าเหนื่อย แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบมีปัญหาอะไรกับใครเลยอะค่ะ พยายามคิดบวกเสมอเลย คิดว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แต่เขาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเสื่อมเสียมันมันเริ่มเสียหายขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะว่าเราสัญญาไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันเขาน้องสวยแล้วอะค่ะ สวยแล้วอะค่ะ น่าจะมีความสุขนะคะ แต่หลักการของเส้นผมอะค่ะ ต้องสามเดือนไปแล้วอะค่ะนะคะ แต่ว่าคุณหมอมีวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นในการผ่าตัด เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระเทือนรากผม และแผลเป็นมันย่อมเกิดขึ้นบ้างนะคะ มีมีมีสกาขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็หมอใช้วิธีเย็บแบบชนิดที่เป็นทันสมัยที่สุด โดยที่ไม่ได้เย็บแบบการเย็บธรรมดาค่ะ ใช้สติชใช้แม็กซ์เย็บเพื่อไม่ให้แบบไปโดนรากผมเลย เราพยายามทำทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ในการป้องกันไม่ให้มีปัญหากับเส้นผม ที่สำคัญนะคะ มันนิดเดียวค่ะ มันมันไม่ได้อะไรมาก แล้วมันอยู่ในหนังศีรษะอะค่ะ เขาพูดมาแล้วว่าจะเกิดสึนามิกับโรงพยาบาล เขาเงียบหายไปเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าเขาเงียบไปเฉยๆนะ เขาบอกรู้จักสึนามิไหม สึนามิอ่ะ มันเงียบๆแต่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาใช้คำว่าอะไรนะ
สึนามิถ้ามาแล้วมันก็แบบหายไปในพริบตา
ไม่ไม่ใช่เขาใช้คำว่าหายนะอืม
ไอ้
อ๋อ
เขาพิมพ์เขาพี่พี่พี่มีแคปชั่นตรงนี้มาค่ะ
อืม
มีแบบแต่เขาไม่ส่งพี่โดยตรงนะคะเขาคุยกันเองบอกว่าความเงียบของเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เงียบเฉยๆนะ รู้จักคำว่าสึนามิไหม สึนามิอ่ะมันเงียบไป แต่ว่าภายในหนึ่งนาทีก็หายนะเลย พี่ก็ได้ยินคำนี้รู้ว่าเราไม่ได้มีประเด็นอะไรเราผิดเลย แต่เราก็ไม่สบายใจว่าแบบอะไรอีกเนี่ย แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะรอบเนี้ย
อืม
ถ้าถามว่าเขากลัวเราเขากลัวมาทำพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขากลัวเพราะอะไรที่เขาบอกเขาไม่กล้ามาแล้วอะค่ะเออถ้าถ้าถามพี่จริงๆต้องถามใจพี่บ้างไหมว่าพี่กลัวไหมถ้าถามพี่บ้างไหมคะถูกไหมว่าแบบเจอแบบนี้พี่ก็
อืม
หนาวๆนะคะ รู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองไปเหมือนกันนะคะ ว่าแบบมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ย
อืม
เชื่อไหมคะว่าเขาแค่อยากทานทุเรียนพี่ปิ่นส่งไปให้ที่บ้านเขาเลยนะคะ
เออ
ที่บ้านเขาอยู่ไกลๆมากนะคะ อันนี้ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะว่าจากหัวใจเราอะค่ะ ที่เราแบบดูแลน้องแบบเต็มที่หมอทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้น้องสวย ไม่ใช่เฉพาะน้องต้อมนะคะ คนไข้ทุกคนนะคะ คือพี่อยากให้แบบออกมาแล้วสวยอะเพราะผู้หญิงอยากสวยถูกไหมคะ
อืม
เนาะ
โอเคอะ
<laughs>